สบายดีสบายดีเด้อ เอฟ ซี มาพบๆกับซองทิพย์น้อยร้อยลีลาตอนค่ำพี่น้อง หน้าสดเด้อพี่น้องนี่เด้อหน้าสดบ่ได้ทาหยังยังบ่ทันทาหยัง ฮักอาบน้ำแล้วแล้วก็มาเฮ็ดกิน มันค่ำเลย ลูกอยากข้าวนี่เด้ให้เบิ่งนี่ กำลังสิเฮ็ดกินพี่น้องไปไปติดตามนำกันว่าข้อยสิเฮ็ดกินหยัง กระเทียมแห้งแล้วเราจัง สิเอาแนวขั่วเราลงไปเลยกระเทียมแห้งนี่พี่น้อง ขั่วผักรวมมิตรพี่น้องอันนี้ข่อยปรุงเรียบร้อยเลยเด้อ ขั่วผักรวมมิตรพี่น้องเป็นตะกินอยู่บ่นี่ฮะ ขั่วผักรวมมิตรเด้อนี่เด้อ อืม ผักรวมมิตรเฮาสิมีอะนะผักกาดขาวกะหล่ำ กวางตุ้ง ถั่วแครอท แล้วก็มันยังอีก สาลีแล้วก็มีเห็ดพี่น้อง แล้วก็มีกะหล่ำอิด ปนกันเล็กๆน้อยๆซื้อเขาพี่น้องแล้วก็หัวผักบัวใหญ่ ซื้อเพิ่นแพ็คหนึ่งสิบเจ็ดพันพี่น้อง คือยาขั่วผักรวมมิตรแพ็คหนึ่งสิบเจ็ดพัน สิมีผักกาดซ้อมนำพี่น้องแล้วก็มีมักเล่นแล้วก็มีเออ ยังอีกมักเสเวอร์พี่น้อง สิบเจ็ดพันแพ็คหนึ่ง ก็ บ่ฮอดยี่สิบบาทสำเนาะแม่นบ่นั่นแหละเนาะ สิบเจ็ดซาวซาวพัน โอ้ข้อยงงเงินบาทอยู่เด้อย่าแหละ สิบเจ็ดพันกี่พี่น้องเป็นไรเอาเองเด้อ ข้อยปรุงเรียบร้อยเลยได้ ข้อยสิใส่อะนะ คะนอชูรสน้ำตาลแล้วก็ซอสหอยพี่น้อง แต่ข้อยเบิ่งนี่คือสิเค็มเลยนี่ข้อยเบิ่งในน้ำนี่ หรือเป็นน้ำหมอกข้อยดำบ่ ลองซีมมันก่อน อืม เค็มหน่อยหนึ่งพี่น้อง ขอไปเอาน้ำตาลมาใส่ก่อนเด้อ ยังบ่สุกแน่นอน ยังบ่สุกพี่น้องแนวอื่นน่ะสุกมันละยังแต่หมักถั่วแล้วก็แครอทพี่น้อง แล้วก็บักซะเวอร์นี่ยังบ่สุกนี่เบิ่งต้ม สุกสุก ต้มมักสะเวอร์พอ แนวอื่นคือสิสุกหมดแล้วแนวอื่น ยังมักสะเวอร์ ผักรวมมิตร สารพัดผักพี่น้อง บรอกโคลีก็มีดอกผักกะหล่ำก็มีพี่น้อง สุกแล้วบ่จ๊ะ สุกก็กินเนาะดิบก็ยังกินพอแล้วพี่น้อง ไปไปกินกันเลยบัดนี้สุกแล้ว
สบายดี
สบายดีได้ไหม
สบายดี เอฟ ซี
เอ้สวัสดี เอฟ ซี มีจะมี เอฟ ซี น้ำเพิ่นจะบ่ลูก
แม่
เอฟ ซี มาได้ใส่ อือเว้าไป เอฟ ซี ที่นอกบ่ได้มี เอฟ ซี มาพี่น้องมา กินอันดับพัดพักรวมมิตรพี่น้องแล้วก็สิ้นแห้ง
แม่ก็อยากกินอันนี้
เมื่อแม่ตักให้ลูก
คนตักเอง
หมากอันนี้
ฮ้อนเลยเนาะ
หมากซาเวอร์นี่นี่บรอกโคลีนี่นางเคยอะไรเบิ่งนี่เฮ็ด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 โอ้ยลูกข่อยหมากเฮ็ดจะฟ้าวลูก
มา
แครอทก็มีในนาง
ก็อยากกินมัน
เอาเป้มากินข้าวบ่ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เอาเฮ็ดให้ก่อน
กินมาแล้ว
เฮ็ดไงบ่
ว้าลูก จับแม่จับข้าวแม่นี่มักทั่วนี่เจ้ากำมักนี่ซุกอยู่บ่ได้มักทั่วนี่เอ้า อืมให้ทิพย์น้อยเว้าสู่ฟังนะพี่น้องแซ่บบ่ลูก
จะ
แซ่บบ่ อืมสบายดี เอฟ ซี ว่าคือเพิ่นมี เอฟ ซี นี่แหละพี่น้องอืม มาเด้อมาเด้อมากินข้าวน้ำทิพย์น้อยร้อยลีลาเด้อพี่น้องเด้อกำลังกินข้าวพี่น้องมามามา สิ้นแห้งโตเฮ็ดเองนี่กินยังบ่หมดได้ คือว่าแล้วเฮาบ่ได้กินคู่มื้อ มีแต่ยามใดอยากแล้วจึงปิ้งอันนี้เฮาปิ้งมื้อนี้ ที่แห้งอะแซ่บๆนัว เฮ็ดกินเองเฮ็ดแซ่บๆบ่ใส่แป้งนัวกับน้ำตาลหลายๆน่าทิพย์น้อยนะ
โอ้ย
อืม
อืมเข้าแล้ว
เจ้าคนหูวะ
คนหู
คนหูหรือคนขี้ดื้อ
คนหู
อืมคนขี้ดื้อ ทิพย์น้อยคนขี้ดื้อพี่น้องคะ
ไม่ อยากเอาเห็ดเอ้ย
นี่ไม่เฮ็ดลูก
เอาเห็ด
ให้ทิพย์น้อยว่ามันยัง
สบายดีเอฟซี
มาบ่วงนะ
สบายดีได้เถอะแหละจะกินหยังจะก็บอก เอฟ ซี นะแม่
กินกินมาอย่างนี้
จะกินหยังไงลูก
มาทั่วแครอท
โดย โดย
มาข้าวเวอร์
โดยในมือมันยัง
ผัก
ในมือลูกฮะ อีหยังน่ะ เฮ็ด
เห็ด
โอ้ย
เห็ดบวก
ปวก ปวก
ผัก
โดย
บะ
บ่วง
มาทั่ว
อืมถั่ว
แม่ยังเนี่ย
อะไรอ่าไม่ยังเลยลูก
แครอท
โดยฉลาดกินกิน
แม่ยังเนี่ย
กินลงกินกินกิน
แม่ยังเนี่ย
ไหน
อันนี้
ผักกาดขาว กินเนาะ มันนี่ทิพย์น้อยจ้ะ ทิพย์น้อยกินโซ่ไปนะอืม
นี่คือหนุนลำ
ถึงเอ็นต่อมา
มันปวดหลังนะ
อืมกินโซ เอฟ ซี ไหม อืม
อืมข่าวไม่ใช่ข่าว
ถ้าจะมีเอฟ สอง เอฟ ซี แบบบอกกินโซ
ใช่ข่าวเลยลูก
อืม
แม่กินเห็ด
มันเป็นได้นะ
ไม่เห็ดเหรอ
ฮอดแล้ว
เออเห็ดแล้ว
เผ็ด
เห็ด
อืม
ไม่เห็ดดูใส่แล้ว ไม่เห็ดเด้
เออไปหาก่อนโอ้ยเผ็ดก่อน เผ็ดก็ไปเมื่อบ้านหัวขบวน
ไม่เห็ดเด้
เออไปหาก็ลูก ว่าเห็ดมีทำนันนาง
ได้แล้ว
อืมมีอยู่แล้ว
แม่กินแครอท
อืมอืมมันเย็นก่อน
กินข้าวหน่อยลูก
แครอทแครอทแครอท
อืมมักสาลี
เอ้ยเฮ้ย
เป่า
กระเบกกระ
อืม
ลูกเป่า
บอกเลยมันฮ้อน เป่ากัน
เอากินข้าวก่อนเอาข้าวใจก่อน อันนี้แต่กินกินให้เอ็มซีมึงดู
มา โบอยากกินอันนี้
นี่
จะกินเลย
แครอท อยากกินแครอทอยากกินแครอท
นะ
อยากกินแครอทอยากกิน
มันกินนมแล้วนะนี่นะกินนมก่อนแล้วเป็นอ่ะโอเค
กินนี่ค่ะเนาะ
มาเซเวอร์
ใครกินอันก่อน
อืมอืม เยี่ยมนะกินผักสักหน่อยกินผักอืมเนี่ยมัน เพิ่นทักกะสระผมนะพี่น้องสระผมแล้วผมยังบ่ทันแห้ง ตอนก็เห็นเพลงของข่อย
แพ้แล้ว มันแพ้แล้ว
ใครเห็นเพลง
พ่อคนนี้เห็ดเพนี่
ประจบเนาะ จะกินยัง
ต่อไปกิน
จะกินยังจะก็บอก เอฟ ซี แหละลูก
แครอทแครอท
กินแหละ
แม่เอ้ย
อืม
เห็ดเด้
เอ๊ะเห็ดมันล่ะ คนหมักกินเห็ดเลยพี่น้องตะกี้ให้ลูกคนหมักกินหมดเลยผักประเภทนี้ในจานเนี่ย มาสามปีแล้วบ่กินประเภทเป็นใบผักเป็นใบบ่กิน ผักที่มีใบนะ จะมากินนะนะ พวกประเภทหมักถั่วหมักสเบอร์นี่นะพวกเป็นหมากบัดนี้ ผักที่ประเภทเป็นหมาก อืมตัวไก่มันเผืองแซ่บละ กินยังนะ
โอ้ยเหรอ
หมักสเบอร์อืมใส่ข้าวนี่ก็โล ใส่ข้าวเนี่ยบ้าเก่งนะ อืม งามว้าเก่งนะลูกมือเปื้อนอย่าไปลูบผมแน่ อ้าวก็แห้งลูก เอาน้ำกินกันเด้อ ไปอยากงัดบ่ มาเป็น
อยู่ในพาด้วย
ปลา เอาแครอท แครอท เอ้ ย
เป่า
อยากกินน้ำ อยากกินน้ำ
น้ำเย็นเด้อขอกินเนาะ กิน
แครอทได้ไหมเอ้ย
เอาแครอทบ่บ่มีตังค์
แครอทเด้
เฮ้ยแม่ก็ต้องเอา
แครอท
อย่าห่อนเด้อห่อนเด้อ ห่อนใช่หมดละ
ได้เลย
แค่เป็นไรบ่
แม่แครอทเด้
หมดละลูก หมดละนี่ได้ได้ยังอันหนึ่ง หมด
ไอพีเด้
กินข้าวน้ำข่อยเด้อ
อ กินข้าวน้ำข่อยเด้อ กินข้าวน้ำเผ็ดหน่อยเลยลีลาเด้อ
โดยเก่งหลาย
แม่กินอะไรมันหมดละ
โดยกินมันออก อืมอืมอืม อืมอืม
อร่อยมากเลย คือมันหมด เออเกลือมันเนี่ย
อืมเสื่อมเลยนะ
กินข้าวแล้วก็ลูก กินข้าวแล้วก็นี่แม่ก็กินโอ้ย
ก็แบบปะ
อืม ลา เอฟ ซี ก่อนนะแม่ไปปะแล้วบัดนี้พี่น้อง ทิพน้อย มามาบายบาย เอฟ ซี แล้วลูกไว้ มาบายบาย เอฟ ซี ก่อนอ่าไปไหน อืม ลูก ไปเลยพี่น้องเอ้ยฝากติดตามส่องคลิปน้อยรอยลีลายเด้อลุงป้าเอาอา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนพี่น้องบ๊ายบาย
สบายดีไอพี
ลาไปก่อนเด้อมื้อสำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ว่านะแม่ สำหรับมื้อนี้
บ๊ายบา
<laughs>
ย